กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะช่วงนี้อยู่กับนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค ดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงนะคะด้วย เอ็น เค ตัวนี้นี่นะคะมีภูคาวและก็เกอร์ซิตินนี่นะคะที่จะดูแลร่างกายของเราให้ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บใครที่ป่วยบ่อยนะคะเป็นเบาหวานความดันโรคปอดรูมาตอยด์ลองทานดูนะคะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทโปรสองกล่องเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทสั่งซื้อได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตอีกหนึ่งข่าวนะคุณผู้ชมนะคะสำหรับนะคะหนุ่มหล่อผู้ประกาศข่าวที่หลายคนเนี่ยมักจะจินตนาการมักจะแอบรักมักจะแอบใฝ่ฝันว่าเขาคือสามีของเราสามีในอนาคตและพร้อมจะมีครอบครัวของกับเขากับเรานะคะล่าสุดนะคะหัวใจสลายกันไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าเขา grand opening เปิดตัวแฟนเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผู้ประกาศข่าวชื่อดังนะคะไก่ภาษิตนะคะคุณผู้ชมค่ะจากเพจทีวีพูนะคะเขาเขียนว่าโอ๊ยหวานขนาดนี้เลยเหรอเรียกได้ว่านะคะทำเอาชาวเน็ตนะคะจิกหมอนนะคะไม่จิกหมอนอย่างเดียวกัดปากเลยนะคะสำหรับไก่ภาษิตผู้ประกาศข่าวชื่อดังล่าสุดโพสต์รูปคู่ happy birthday อวยพรนะคะหมอปีแอร์นะคะคุณหมอสุดหล่องานนี้เนี่ยนะคะชาวเน็ตต่างเข้ามาแชร์กันสนั่นนะคะจับจิ้นกันเลยไม่ไหวนะคะบางคนก็บอกว่าเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวนี้ไม่ผิดแล้วนะคะเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยนะคะหรือว่าเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าแต่คุณหมอพีแอร์คุณไก่ก็น่ารักหน้าตาหล่อหล่อสะอาดสะอ้านนะคะหมอพีแอร์ก็น่ารักเหลือเกินนะคะอุ๊ยตายแล้ววาสนากูจะมีอย่างนี้ไหมเนี่ยนะคะภายใต้คอมเมนต์นะคะก็อย่างเยอะแยะมากมายน่ารักอ่ะโอ้ยสู่ชอบชอบน่ารักนะคะน่ารักค่ะคล้ายกันมากคล้ายตรงไหนคะอีนี่อ้าวผู้ชายอ่าเอาชอบผู้ชายเหรอเอาอีนี่ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะเดี๋ยวนี้เขาไม่มีแล้วนะเขาจะชอบใครหรือจะชอบผู้หญิงผู้ชายก็เรื่องปกติแล้วนะ หน้าคล้ายกันเลยเอาอีนี่เพอแล้วนะคะสมน้ำสมเนื้อนะคะอีนี่อ่านอีนี่ก็แรงเกินนะคะอีนี่แรงเกินไม่อ่านนะคะคุณหมอหล่อนะคะน่ารักทั้งคู่เลยนะคะชอบทั้งคู่เลยนะคะขอให้รักกันจริงๆค่ะนะคะ ก็ไก่ภาษิตนี่ก็เมื่อก่อนอยู่ช่องเจ็ดสีสมัยก่อนอยู่ช่องเจ็ดสมัยยุคคุณแดงสุรางนะคะแล้วก็อยู่ได้สักพักหนึ่งก็ออกมาอยู่ช่องสาม แล้วก็ด้วยความที่เป็นคนตีน่ารักกับเทสคนไทยอยู่แล้วเป็นคนนครสวรรค์นะลัน บ้านอยู่นครสวรรค์แล้วก็เปิดร้านทองนะคะแล้วก็โปรไฟล์ดีทุกอย่างดีสมัยก่อนเป็นสจ๊วตนะเป็นสจ๊วตสายการบินนะคะแล้วก็มาเป็นผู้ประกาศข่าวจนโด่งดังขึ้นมาอ่านข่าวแล้วเป็นคนที่มี charisma มีเสน่ห์นะคะไก่ภาษิตนะคะก็หมอพีแอร์ก็น่ารักค่ะนะคะน่ารักทั้งคู่เลยกับคุณผู้ชมขานะคะ ปปงนะคะยึดทรัพย์เรียบร้อยแล้วนะคะทั้งดิไอคอนนะคะแล้วก็ยึดทรัพย์ทนายชื่อดังนั่นก็คือทนายตั้มนะคะรวบไปทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทขาดตัวกับคุณผู้ชมขานะคะล่าสุดนะคะทางปปงนะคะผู้อำนวยการนะคะกองกฎหมายนะคะโฆษกประจำสำนักปปงนะคะแถลงการพิจารณาเห็นชอบให้ดำเนินการนะคะกับทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดหนึ่งในนั้นนั่นก็คือคดีของนะคะทนายเอ่อเขาเรียกว่านะสิทธาใช่ไหมสิทธาเบี้ยบังเกิดกับพวกนะคะมีรายละเอียดดังนี้นะคะทนายตั้มโดนแล้วนะคะคุณผู้ชมขานะคะตั้มเอ้ยไม่น่าเลยเธอเอ้ยสงสารนางกันนะคะอ่ะนะคะคดีดิสิทธากับพวกนะคะซึ่งเป็นความผิดฐานมูลฐานเกี่ยวกับการฉ้อโกงนะคะอันนี้ลักษณะเป็นอ่าเป็นอ่าอ่าปกติธุระนะคะและก็เป็นความผิดฐานฟอกเงินนะคะโดยมีเหตุอันควรให้เชื่อได้ว่าโอนยักยอกนะคะปกปิดหรือซ่อนเร้นทรัพย์สินนะคะที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดคณะกรรมการธุรกรรมนะคะจึงมีมติให้ยึดนะคะและก็อายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดจำนวนสามรายการนะคะซึ่งเป็นที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างและก็เงินในบัญชีฝากธนาคารรวมมูลค่าทั้งสิ้นเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทนะคะขณะที่เมื่อวานนี้นะคะทนายความของเจ๊อ้อยนะคะพร้อมด้วยลูกชายและก็เลขานะคะเจ๊อ้อยเดินทางไปให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนกองบัญชากองบังคับบัญชาการปราบปรามตั้งแต่ สิบโมงเช้านะคะโดยลูกชายของเจ๊อ้อยนะคะนี่คือลูกชายเหรอคะคนไหนคนไหนลูกชายเจ๊อ้อย แยกไม่ออกงงไปหมดแล้วนะคะมีชื่อเป็นเจ้าของที่ดินที่เคยให้นายสิทธาเนี่ยนะคะออกแบบสร้างโรงแรมค่าเขียนแบบเก้าล้านบาทโอ้โหโรงแรมอะไรวะภายหลังได้ให้ข้อมูลเสร็จสิ้นนะคะทนายความของเจ๊อ้อยได้ให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้เดินทางมาให้ข้อมูลนะคะตกอยู่ในทุกประเด็นและก็ยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดและไม่ยอมความ ถ้าไม่ยอมความก็คือ ลาดยาววิลเลจนะคะอ่ะติดตามกันต่อไปนะว่าคดีนี้จะจบลงอย่างไรนะคุณผู้ชมค่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค ดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงนะคะด้วยภูคาวและก็เคอร์ซิตินดูแลลึกถึงเซลล์เลยนะคะใครที่ป่วยบ่อยเป็นเบาหวานความดันโรคปอดรูมาตอยด์ลองทานดูนะคะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทโปรสองกล่องเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทสั่งซื้อได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก ค่ะคุณผู้ชมขานะคะ เดี๋ยวช่วงหน้า ใครอ่ะ จมเรียบร้อยบ้านพี่เอกชัยที่พัทลุง เมืองลุง จมแล้ว นครไปก่อนเมืองลุงสุราษฎร์ จะเป็นยังไงพี่เอกจะเป็นยังไงนะคะจะได้แสดงคอนเสิร์ตแถวนั้นหรือไม่วัวชนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ พักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ